สวัสดีครับจากร้านมุมเครื่องครัวนะครับวันนี้ใครกำลังหาที่ตักน้ำแข็งหรือหาที่ตักข้าวสารนะครับวันนี้เราก็มารีวิว ที่ตักอเนกประสงค์นะครับเป็นพลาสติกนะครับ เป็นที่ตักพลาสติกอเนกประสงค์นะครับเกรดที่ใช้สำหรับอาหารได้นะครับมีทั้งหมดสามไซส์นะครับ ไซส์แรกจะเป็นไซส์ขนาดนี้นะครับเรียกไซส์ขนาดกลางนะครับ เป็นของยี่ห้อ Standard นะครับ รหัสของมันคือศูนย์หนึ่งสี่ นี่นะครับ ขนาดนะครับ ความกว้างอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า เซนนะครับความกว้างนะครับความกว้างอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า เซน ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบสอง เซนนะครับยี่สิบสอง เซนความสูงอยู่ที่สี่เซนนะครับ ความสูงอยู่ที่สี่เซน สามารถตักได้หนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะครับหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะครับ เวลาตักได้หนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะครับ แล้วก็มาดูขนาดที่สองนะครับขนาดนี้จะเป็น เรียกว่าขนาดใหญ่นะครับ รหัสของมันคือศูนย์หนึ่งห้านะครับ ขนาดนะครับขนาด ความกว้างอยู่ที่สิบเซนนะครับความยาวอยู่ที่ยี่สิบแปดนะครับความยาวอยู่ที่ยี่สิบแปดความสูงอยู่ที่เจ็ดนะครับเจ็ดเซน สามารถตักได้สี่ร้อยมิลลิลิตรนะครับ นี่นะครับ สี่ร้อยมิลลิลิตร สีจะมีทั้งหมดสามสีนะครับ ทั้งสามแบบก็จะมีสีทั้งหมดสามสีอันนี้จะเป็นที่ตักไซส์ขนาดยักษ์นะครับเรียกว่าไซส์ขนาดยักษ์ รหัสของมันคือศูนย์หนึ่งหกนะครับ นี่ครับ ขนาด ไซส์ของมันก็คือความกว้างอยู่ที่สิบสี่เซนนะครับสิบสี่ ยาวอยู่ที่สามสิบสามเซนนะครับความยาวอยู่ที่สามสิบสามเซนความสูงอยู่ที่ แปดจุดห้า นะครับความสูงอยู่ที่ แปดจุดห้า นะครับสามารถตักได้หนึ่งลิตรนะครับ เป็นการประมาณมานะครับอันนี้เขา มี เขาบอกเอาไว้ในนี้นะครับประมาณหนึ่งลิตรนี่ครับ ถ้าใครกำลังหาที่เป็นที่ตักพลาสติกนะครับลองดูยี่ห้อนี้ดูนะครับ ใช้งานค่อนข้างพลาสติกเหนียวทนทาน เดี๋ยวเรามาดูสินค้าใกล้ๆนะครับ ครับขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ
หากสนใจสินค้าชิ้นไหนนะครับ ฝากข้อความไว้ที่ด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากร้านมุมเครื่องครัวครับ